เอามาข้างหน้าได้นะคะ รู้แหละจงคิดงานเสร็จว่าเธอมีสิทธิ์จีบใครก็ได้อ่ะฉันไม่ไปเยอะเอาเถอะคนละเยอะฉันอยากให้คนรักตัวเธอเจ็บวางใจใจแค่ตลอดเจอฉันทุกทีที่ก็ชอบไม่ยอมเพื่อนฉันทุกคนเออก็บอกว่าใครเคยรู้เธอก็ไม่จีบมาก่อนเชียร์
เลยไงอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เป็นไรนะ พูดกับใครอ่ะ คิดอะไรนะ เธอเป็นใครอ่ะ Baby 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 boy boy baby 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 boy boy ไม่ใช่เพื่อนเล่นเข้าใจมาว่างมากก็ไปเล่นที่อื่นไป Baby baby boy boy baby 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 boy boy พูดเล่นไม่ต้องพูดเข้าใจนะรู้ไว้ซะ I'm not your toy What? เสียงหายไปไหนกันหมด ฉันเห็นฉันเห็นใจดูดูตัวเองยังไม่เข้าใจเลย แล้วจะเอาอะไรอะไรมาดูแลฉันหรือเธอ เราจะพูดคำว่ารักพูดเล่นพูดง่ายๆเธอสนุกไปเบรอขอโทษทีละกันก็ฉันไม่ค่อยสนุกกับเธอ ได้ไงอ่ะ ไม่เข้าใจ พูดกับใคร คิดอะไร เธอเป็นใครอ่ะ Hey baby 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 boy boy baby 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 boy boy ไม่ใช่เพื่อนเล่นเข้าใจมาว่างมากก็ไปเล่นที่อื่นไป Baby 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 boy boy baby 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 boy boy พูดเล่นไม่ต้องพูดเข้าใจไม่รู้ไว้ซะ Yeah Yeah. ใครพร้อมแล้วร้องตามพวกเราพร้อมกันค่ะ Wow wow wow
เฮ้ย
Wow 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 Shake it shake it left right shake it shake it left right ถ้าเธอรักกันจริงๆจะต้องให้กี่กันบ้างเด็กบอกรักคนนี้เรียกบอกรักคนนั้นเสร็จเป็นผู้ใหญ่ใช่กันตัวโตโตใช่ที่ไหนจะไม่ควักมาโชว์
Love you my show
Love you my show
ถ้าตัวเองจะทำได้อย่างเป็นใครเป็นใครก็โอ้
Baby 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 boy boy baby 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 boy boy
ไม่ใช่คนเล่นที่ใจแม่ว่ามาก็ไปเล่นที่อื่นไป
Baby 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 boy boy baby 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 boy boy
พูดเล่นมันพูดเข้าใจไหม
รู้ไว้ซะ Baby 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 boy boy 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 พูดเล่นไม่พูดเข้าใจไหมรู้ไว้ซะ Yeah, I'm not your toy.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
สวัสดีชาวลพบุรีทุกคนนะคะพวกเราเฟย์ฟางแก้วค่ะ โอ้รู้สึกว่าจะไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้วเนาะ ไม่ได้มาเลยเหรอ
เราไม่เคยมาเหรอ
ไม่เคยมา
จริงหรือเปล่า
อ้าวเฟโหอะไรเนี่ยไม่ทำการบ้านเลย
โอ้ น่ะ
เออแต่ว่าถึงไม่เคยมานะเหมือนแบบว่า
เอ๊ะ
รู้สึกผูกพันอ่ะ
อาจจะไม่เคยมาเล่นคอนเสิร์ตนะคะ แต่ว่าเราเคยมาจังหวัดลพบุรี
อ่ะ
อ่
แน่นอนนะ
มาทำอะไรคะฟัง
า
มาแล้วก็ผ่านไป ไม่ได้แวะไง
อะไร
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีเลยที่เราได้มาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่นะคะ
อ่า
ใช่
ค่ะ
เป็นครั้งแรกพร้อมกับทุกคนเลยนะ
แล้ว มาหาเพื่อนใช่ไหมคะที่ลพบุรีเนี่ย
อ่ามาหาพี่ค่ะพี่พี่
เออไม่รู้หรือเปล่าว่าที่นี่เนี่ยเขาโด่งดังเรื่องอะไร
อ่ะ เรื่องอะไรคะ
อ๋อ
ลิงค่ะ
ลิงจักจัก
อ๋ อก็มาหาเพื่อนใช่ไหม
อะไรนะอะไรนะ เออ
นี่มีผวนด้วย
นี่
เด็กเป็นเล็ก น่ารักที่สุดเลยอะ
อ่า
เอาล่ะไปฟังเพลงต่อไปกันเลยแล้ว
ก็
อืม
กันเนาะเพราะว่าฝนดูท่ามันจะตกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครร้องได้เนี่ยตอนนี้ก็รีบร้องดังๆก่อนเลยแล้วกันพร้อมกับพวกเราเพลงฟางแก้ว
โอเคค่ะ แฟนคนนึงค่ะ
เออ
เป็นแค่ใครบางคน ไม่ใช่ใครคนหนึ่ง ที่จะคอยมาคิดถึงคอยห่วงใย เป็นแค่เพื่อนดีๆดีแล้วดียังไงเธอ ไม่รักไม่เคยจะแคร์เป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธอตลอดมาละเมอตอนที่คิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ อยากบอกว่าเธอ แฟนคนหนึ่งที่แอบไปหึงเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยเป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวสักอย่างทุกอย่าง
ท่อนต่อไปขอช่วยร้องดังๆกว่านี้เลยนะ
คนนั้นเธอว่าดี คนนี้เธอก็จองเป็นอะไร
ตอนนี้ร้องได้ป่ะ
มาบอกฉันมีไหมเรื่องอื่นๆตอนที่เราคุยกันเก็บเรื่องรักของเธอไปเลย
เป็นอะไรเป็นอะไร
ที่มันมีแค่เธอ
เมื่อละเมอเมื่อละเมอเราที่คิดถึงใคร
เป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ
ว่าร้องกัน
อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปหึงเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยเป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวสักอย่างจะบอก
君が僕のことを愛してるかわかるのか知らないだろう。僕君にどれだけ会いたいか。
ใครมันเธอไม่รู้นะฉันไม่กล้าจะคิดหรอกนะดูด้วยตาก็ดูไม่ออกเธอไม่บอกก็ไม่เข้าใจเธอก็คงไม่รู้ใช่ไหมตอนนี้ฉันคิดถึงใครนะ มันต้องมีนะเธอไม่เกี่ยวแฟนคนเดียวอยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปเห็นเธอทุกวันทุกวัน
ไหนไม่อะไร
ไม่ ก็เป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว ต่อดังกว่าเมื่อกี้และ อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปเห็นเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยเป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวสักอย่างที่บอก ที่มีแค่เธอ คิดถึงใคร ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยที่มีแค่เธอ คิดถึงใคร คนหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหลมแรงมาก
เหมือนเป็นเอ่อมิวสิกวิดีโอนะคะ